รัฐบาลมาเลเซียกำลังกุมขมับปวดหัวกันเป็นแถวเลยนะครับ เพราะว่าประมุขของทางรัฐยะโฮเนี่ยขู่ขอแยกดินแดนขู่ขอแยกประเทศนะครับ ยะโฮเป็นหนึ่งในรัฐของมาเลเซียนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรกันขึ้น ทะเลาะอะไรกันหรือว่าผลประโยชน์ไม่ลงตัว สุดท้ายเนี่ยกระทบต่อภูมิภาคนี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมนะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับ ในคลิปนี้คุยเรื่องของคอนเทนต์ใกล้ๆบ้านเราหน่อยครับ เพื่อนบ้านเราสำคัญนั่นคือมาเลเซียนั่นเองครับ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวใหญ่นะครับ นั่นคือสุลต่านรัฐยะโฮขอแยกประเทศนะครับโวยรัฐบาลมาเลเซียผิดสัญญาและก็จัดสรรงบประมาณไม่เป็นธรรมเลยครับเดี๋ยวขอพูดถึงประเด็นเรื่องของแยกประเทศกันก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายเลยนะฮะ หรือแม้แต่กระทั่งในเวทีโลกเองก็ตาม เช่นถ้าพูดไต้หวันจะขอแยกประเทศเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันโหค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ เพราะเหตุการณ์นี้มันบ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับ เช่นเรื่องของความสามัคคีภายในประเทศเองก็ตาม หรือว่าอำนาจของทางภาครัฐก็ตาม มีโอกาสที่จะลุกลามแล้วก็โน้มเอียงไปทางเป็น failed state หรือว่าประเทศที่แบบว่าพังทลายครับ ถึงแม้ว่าในเวทีโลกในการแยกประเทศจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงมากๆเลยนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะว่าในฝั่งของทางมาเลเซียเองนี่นะครับก็เคยมีข่าวการแยกประเทศมาแล้ว อย่างเช่นสิงคโปร์นั่นเองครับ และซึ่งในเคสการแยกประเทศของสิงคโปร์เนี่ยก็ทำให้เป็นตัวอย่างของทางรัฐยะโฮเนี่ยบอกว่าเฮ้ยสิงคโปร์ทำได้เนี่ยฉันก็ทำได้เหมือนกันถ้าข้อตกลงอะไรต่างๆนานามันไม่เป็นตามที่พูดไว้ หรือว่าเขาเขารู้สึกว่าตัวเองเสียประโยชน์ครับ โดยประมุขของทางรัฐยะโฮเนี่ยก็คือสุลต่านอิบราฮิมนะครับ และประเด็นเรื่องของการขู่หรือการขอแยกตัวออกจากมาเลเซียเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พูดนะครับ เคยพูดก่อนหน้านี้แล้วในปี สองห้าห้าแปด ครับ ซึ่งเหตุผลแล้วก็ปัญหาเบื้องต้นเนี่ยมาจากความขุ่นเคืองนั่นเองนะครับ เรื่องของภาษีครับ ซึ่งประเด็นเรื่องของภาษีและก็งบประมาณที่เอามาให้พัฒนาในตัวรัฐนี้นะครับถูกมองว่าไม่เป็นธรรมครับ เพราะในแต่ละปีเนี่ยนะทางรัฐยะโฮทำเงินภาษีเข้าสู่มาเลเซียได้ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านริงกิตเลยนะครับ แต่ว่าในทางของทางส่วนกลางเนี่ยครับส่งเงินมาให้ส่งงบพัฒนาเพียงแค่ สี่พัน ล้านริงกิตเท่านั้นเองครับ ซึ่งประโยคเด็ดของพระองค์เนี่ยนะครับได้พูดออกมาด้วยว่าข้าพเจ้ารู้สึกว่ารัฐยะโฮเนี่ยถูกปฏิบัติประหนึ่งกับเป็นลูกบุญธรรมนะครับ ถึงแม้ว่ารัฐของเราจะเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับเศรษฐกิจชาติ และถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยชาวยะโฮจะขอแยกตัวออกมาจากมาเลเซียนั่นเอง เพราะว่าชาวยะโฮเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพึ่งพาตัวเองได้เข้มแข็งมากพอครับ ถ้าหากฟังประโยคอะไรแบบนี้เนี่ยในฝั่งของประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆนะครับ แต่ต้องขอบอกก่อนว่าในฝั่งของมาเลเซียเนี่ยเขาให้อำนาจในการปกครองของแต่ละรัฐเนี่ยสูงกว่าจังหวัดบ้านเรานะครับ อารมณ์คือบ้านเรามีประมาณเจ็ดสิบกว่าจังหวัดใช่ไหมครับ แต่ว่ารัฐของเขาเนี่ยมีแค่สิบสามครับ ซึ่งผู้นำรัฐแต่ละรัฐเนี่ยนะครับมีอำนาจปกครองตัวเองค่อนข้างสูงครับ และสุลต่านจากรัฐยะโฮเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในสุลต่านเก้าพระองค์จากเก้ารัฐ และมีอีกสี่รัฐนะครับที่ไม่มีสุลต่านปกครองนั่นคือปีนัง มะละกา ซาบา และก็ ซาราวักครับซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศสหพันธรัฐนะครับมีเขตการปกครองเป็น สิบสาม รัฐ แล้วก็ สาม ดินแดนสหพันธ์ ซึ่งยะโฮในยุคโบราณเนี่ยเป็นรัฐอิสระนะครับที่ปกครองโดยระบบสุลต่าน ประวัติเนี่ยยาวนานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด นู่นเลยนะครับจนกระทั่งอิทธิพลของอังกฤษเนี่ยนะครับเริ่มที่จะแผ่เข้ามาในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด และต่อจากนั้นเนี่ยก็เข้าร่วมกับรัฐภายใต้อาณานิคมของอังกฤษอีก สิบ รัฐ และการลงนามก่อตั้งสหพันธ์มาลายานั่นเองนะฮะจะเห็นภาพว่ามาเลเซียเนี่ยก็คือแยกกันอยู่เป็นรัฐๆนะครับมีกษัตริย์มีคนปกครองของตัวเองนะแล้วก็มาร่วมตัวกันในสมัยที่อังกฤษเนี่ยนะครับได้แพร่อาณานิคมมาอยู่แถวนี้นะครับและเปลี่ยนชื่อเป็นมาเลเซียในปี สองพันห้าร้อยหก นั่นเองนะฮะโดยที่มีอีก สาม รัฐเนี่ยเข้ามาผนวกด้วยครับก็คือหนึ่งนะฮะสิงคโปร์สองครับซาราวักและก็สามซาบานั่นเองครับและต่อมาอย่างที่ทราบกันนะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยก็ขอแยกตัวออกจากมาเลเซียในปี สองห้าศูนย์หก นั่นเองครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนเนี่ยเทียบตัวรัฐยะโฮเนี่ยกับทางสิงคโปร์นะครับเพราะว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้กันนะครับหากเรามองลึกลงไปในแผนที่จะเห็นภาพว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นเหมือนเกาะเล็กๆอยู่ล่างสุดเลยใช่ไหมครับแล้วตัวรัฐยะโฮเนี่ยนะครับก็ถือว่าใหญ่มากนะแล้วก็อยู่ข้างบนตรงนี้ครับปัจจุบันเนี่ยรัฐยะโฮเนี่ยนะครับมีประชากรราวๆ สามจุดเจ็ด ล้านคนนะครับถือว่าเป็นรัฐหนึ่งรัฐที่มีความร่ำรวยของทางมาเลเซียเลยนะครับและยังเป็นรัฐเนี่ยที่เป็นปราการหน้าด่านของทางมาเลเซียและก็สิงคโปร์อีกด้วยครับคือในอดีตรัฐยะโฮเนี่ยเป็นเพียงแค่รัฐเกษตรกรรมนะครับจนกระทั่งมีการสร้างท่าเรือตันจุงเปเลปลัสเกิดการค้าขายเกิดการขนส่งเกิดทำท่าเรือเศรษฐกิจก็ขับเคลื่อนนะทำให้รัฐรัฐนี้เนี่ยก็เป็นรัฐที่ร่ำรวยติดอันดับท็อปของประเทศมาเลเซียเลยครับและในมุมความสำคัญกับสิงคโปร์เนี่ยก็ถือว่ารัฐนี้เนี่ยสำคัญต่อสิงคโปร์อย่างมากด้วยเพราะเป็นแหล่งที่ตั้งของน้ำดิบนะครับที่สิงคโปร์ทำสัญญาซื้อขายเอาไว้ระยะยาวจากทางมาเลเซียนั่นเองครับและซึ่งหากดูในตัวของผู้นำแล้วนะครับสุลต่านอิบราฮิมเนี่ยเป็นนักธุรกิจที่มีความร่ำรวยมหาศาลมากนะครับติดอันดับท็อปห้าสิบคนแรกของมาเลเซียครับตอนที่ท่านติดอันดับห้าสิบคนแรกของมาเลเซียเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านมีพระชนมายุเพียงแค่ สามสิบ พรรษาเท่านั้นเองซึ่งประเด็นนี้อาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งร่ำรวยของราชวงศ์ในยะโฮได้บ้างแหละนะครับอีกทั้งในระบบของพรรคการเมืองหรือกฎหมายในมาเลเซียเนี่ยอนุญาตให้พรรคการเมืองและรัฐบาลเนี่ยนะครับลงทุนโครงการเองได้นะก็คือถ้าคุณเป็นนักการเมืองในในมาเลเซียเนี่ยนะครับแล้วคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณก็สามารถสร้างธุรกิจที่มีความเอื้อประโยชน์ต่อโครงการภาคภาครัฐได้และก็แน่นอนครับสุลต่านอิบราฮิมเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจภายในรัฐภายในมาเลเซียค่อนข้างสูงครับโครงการหนึ่งที่โดดเด่นนะครับแล้วทางพระองค์เนี่ยมีส่วนด้วยนั่นคือโครงการ Forest City เป็นโครงการยักษ์ใหญ่นะครับภายใต้การลงทุนของทางรัฐบาลนั่นเองซึ่งโครงการนี้เนี่ยฝ่ายจีนเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยนะครับหรือว่าเป็นเมืองที่จีนมาสร้างมาพัฒนาก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าถือหุ้นกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับและที่เหลือ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยทางรัฐบาลยะโฮเนี่ยก็เป็นหุ้นส่วนนั่นเองครับแต่พอไปดูไส้ในแล้วนะครับใน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลยะโฮเนี่ยถือผ่านบริษัทลูกนี่นะครับแต่นั่นน่ะคือส่วนน้อยนะครับในฝั่งของทางสุลต่านเนี่ยกับทางผู้สนิทนี่นะครับถือรวมกันเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของในฝั่งรัฐบาลยะโฮแล้วครับซึ่งโครงการ Forest City เนี่ยที่เป็นโครงการอลังการงานสร้างของทางภาครัฐร่วมกับทางจีนเนี่ยนะครับนั่นคืออสังหาริมทรัพย์ระดับหรูนะที่ตั้งเป้านะฮะขายให้แก่ประชาชนชาวจีนผู้มั่งคั่งเป็นพิเศษครับโครงการนี้ขนาดใหญ่มากนะฮะสร้างบนเกาะเทียมสี่เกาะครอบคลุมพื้นที่ประมาณสามสิบตารางกิโลเมตรเริ่มต้นสร้างในปี สอง องห้าห้าห้า นะครับซึ่งเฟสแรกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างสวยงามเลยครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่าเพียงแค่สามเดือนหลังจากเปิดตัวนี่นะครับมียอดขายคอนโดมิเนียมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดแล้วครับซึ่งโครงการนี้ก็ดึงดูดเศรษฐีจีนแล้วก็จากทั่วโลกมามากมายทำให้รัฐยะโฮเนี่ยนะครับราคาที่ดินเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยฮะหากดูเรื่องของทำเลเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับตัว Forest City เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้ไหมฮะก็เรียกว่าข้ามฝั่งไปเนี่ยก็ถึงสิงคโปร์แล้วนะครับและสิงคโปร์เองก็เป็นฮับสำคัญของทางเอเชียอีกด้วยมันก็เหมาะกับพวกนักธุรกิจระดับ global นักธุรกิจระดับเอเชียเนี่ยต้องมาเปิดบ้านที่นี่ครับซึ่งก็มีเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างสิงคโปร์อยู่บ้างนะครับเพราะว่าการทำเกาะเทียมตรงนี้เนี่ยก็กลัวว่าจะกระทบต่อระบบนิเวศนะครับอีกทั้งเนี่ยกระทบต่อชายฝั่งของสิงคโปร์ด้วยครับและนอกจากจะมีข้อพิพาทต่อทางสิงคโปร์นะครับก็มีข้อพิพาทกับทางรัฐบาลของทางมาเลเซียด้วยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมองว่าการสร้างเกาะเทียมอะไรแบบนี้เนี่ยมันไปขวางเรื่องของท่าเรือเรื่องของการเดินเรือทำให้น้ำเนี่ยมันดูตื้นเขินเกินไปครับทำให้ทางมหาเทเนี่ยก็เรียกว่าขวางโปรเจกต์แสนล้าน Forest City ทำให้ทางสุลต่านรัฐยะโฮเนี่ยครับแสดงความไม่พอใจเลยฮะแล้วก็ตำหนิรัฐบาลมาเลเซียว่าเป็นผู้ขัดขวางการพัฒนาของรัฐยะโฮและนี่อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดการขู่นะครับขอแยกดินแดนในที่สุดครับซึ่งจะเห็นว่าภายใต้ของรัฐเนี่ยนะครับเรื่องของประชาชนเนี่ยก็มีเรื่องของผลประโยชน์เนี่ยเกี่ยวข้องมารุมมาตุ้มมากมายไปหมดทั้งเรื่องของทางจีนด้วยเรื่องของทางสิงคโปร์ด้วยนะครับแปลว่ามันอาจจะมีการแทรกแซงทางการเมืองภายในหรือไม่นะครับแต่ถ้าบอกว่าคนที่จะขอแยกดินแดนเนี่ยไม่ใช่มีแต่รัฐยะโฮนะครับอย่างเช่นทางซาราวักและก็ซาบาตรงนี้ครับฝั่งขวามือเนี่ยก็เคยออกมาขอร้องเรียกร้องที่จะแยกตัวออกเหมือนกันครับแต่การเรียกร้องอะไรแบบนี้รัฐบาลเองก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับประกอบกับว่าผู้นำของรัฐที่จะแยกตัวเนี่ยก็ไม่ได้เดินหน้าอย่างจริงจังด้วยครับคำถามก็ตกที่ว่าทางรัฐยะโฮเนี่ยตอนนี้จริงจังแค่ไหนที่จะแยกตัวฮะซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าจะจบด้วยหน้าตาแบบไหนแต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่ารัฐที่ร่ำรวยเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยก็มีความที่จะอยากจะออกมาเหมือนกันเช่นอเมริกาก็มีแคลิฟอร์เนียที่แบบรวยๆถูกไหมฮะเก็บเงินภาษีอะไรได้มากมายเนี่ยก็ต้องไปเลี้ยงคนอื่นด้วยนะครับแต่ความเป็นประเทศอ่ะมันก็ต้องอย่างนี้กันแหละครับเราเนี่ยก็ต้องพึ่งพากันเราอยู่คนเดียวไม่ได้ถูกไหมฮะฉะนั้นจะเอากำไรภาษีอย่างเดียวเนี่ยที่บอกว่าให้เยอะได้กลับมาน้อยเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ทีเดียวเพราะเราอยู่ร่วมกันนะครับคนก็เลยมองถึงว่าอาจจะมีประโยชน์อะไรผลประโยชน์อะไรเบื้องหลังแอบแฝงหรือเปล่านั่นเองครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกด subscribe ช่องนี้ด้วยให้ถึง หนึ่งแสน ซับไปเลยทุกคนจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงการขู่นะครับจะขอแยกตัวจากทางผู้นำรัฐยะโฮครับโดยอ้างว่าความไม่พอใจเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะครับบอกว่ายะโฮเนี่ยทำเงินให้กับประเทศเป็นหลักหมื่นล้านริงกิตเลยนะฮะแต่ว่าได้กลับมาเพียงแค่ สี่พัน ล้านเท่านั้นเองถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเราคงดูแลตัวเองดีกว่ามั้งดูแลตัวเองได้เราแข็งแกร่งแล้วครับซึ่งมาเลเซียมีการให้อำนาจการปกครองที่ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับเพราะว่ารัฐของเขาเนี่ยมีอำนาจที่สูงกว่ามากครับก็คือปกครองตัวเองได้ประมาณนึงเลยนะครับในอดีตเนี่ยมาเลเซียไม่ใช่ประเทศรวมแบบนี้นะครับก็คือแบ่งแยกเป็นรัฐประมาณเก้ารัฐนะครับมีเก้าสุลต่านดูแลแต่พอในยุคของการล่าอาณานิคมของอังกฤษนะครับก็ได้มีการรวบรวมประเทศกลุ่มรัฐเหล่านี้เอาไว้รวมเป็นมาเลเซียประเทศเดียวที่ในปี สองพันห้าร้อยหก ครับ ต่อมาทางสิงคโปร์เนี่ยก็ทำการแยกตัวออกเป็นอิสระเกาะนะครับ เป็นเกาะเล็กๆภายใต้ของมาเลเซีย ซึ่งรัฐยะโฮร์เนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดกับสิงคโปร์เหมือนกันนะครับ เพราะเป็นรัฐหน้าด่านชายแดนเลยระหว่างมาเลเซียกับสิงคโปร์ครับ แล้วก็เรียกว่ามีความสำคัญหนังมากต่อสิงคโปร์ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ตั้งของขบวนการนะครับ โครงการน้ำดิบส่งที่สิงคโปร์ครับ ซึ่งสุลต่านอิบราฮิมเนี่ยที่เป็นผู้นำของรัฐยะโฮร์เนี่ยนะครับก็เป็นบุคคลที่ร่ำรวย ห้าสิบ อันดับแรกของทางมาเลเซียเลย อยู่เบื้องหลังโครงการการลงทุนของทางภาครัฐเนี่ยมากมายนะครับ เพราะว่ากฎหมายของทางมาเลเซียเนี่ยก็เอื้อให้ทางนักการเมืองนะครับหรือรัฐบาลเนี่ยสามารถสร้างโครงการสร้างบริษัทของตัวเองถือหุ้นได้เลยครับ และหนึ่งในโครงการที่สำคัญก็คือตัว Forest City นะครับที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับมีการสร้างเกาะเทียมร่วมทุนกับทางจีน ทุนจีนเนี่ยกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และก็ส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นทางของรัฐบาลรัฐยะโฮนั่นเองครับ ซึ่งในฝั่งของรัฐยะโฮเนี่ยนะครับทางสุลต่านเนี่ยก็มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ๆในโครงการนี้ด้วยรวมถึงคนสนิทด้วยนะ โครงการนี้คืออสังหาริมทรัพย์แบบที่พักปากอากาศนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้สิงคโปร์ด้วยไง นักธุรกิจเดินทางมาแล้วก็ทำธุรกิจค้าขายสิงคโปร์เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับ โครงการนี้เฟสแรกออกมาปี สองห้าห้าห้า นะครับ แล้วก็ขายดีมาก เปิดไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ ขายไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากห้องทั้งหมดเกือบหมื่นห้องครับ แต่โครงการนี้ก็สร้างข้อครหามากมายนะครับ ข้างข้อครหาในฝั่งของสิงคโปร์ด้วยเช่นการขุดเกาะเทียมมันอาจจะกระทบชายฝั่งของสิงคโปร์หรือเปล่านะครับ หรือในฝั่งของมาเลเซียเองว่าการขุดเกาะตรงนี้เนี่ยอาจจะกระทบต่อการเดินเรือสำคัญด้วยครับ ทำให้สุลต่านเนี่ยก็เรียกว่าขุ่นเคืองรัฐบาลมาเลเซียอย่างหนักเลยนะครับ แล้วออกมาบอกด้วยว่าเฮ้ยมาเลเซียเนี่ยคุณกำลังขัดแข้งขัดขาความเจริญของทางรัฐยะโฮครับเห็นเพราะว่านอกจากเรื่องของนโยบายนะครับเรื่องของการจัดสรรเงินที่อาจจะเขารู้สึกว่าน้อยเกินไปเนี่ยแต่ว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรที่เบื้องหลังด้วยนะครับและเรื่องทั้งหมดนี้จะเป็นต่อไปยังไงก็ติดตามกันตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ